Resistance Gaza ปรับกลยุทธ์บุกโจมตีแทนตั้งรับ สถานการณ์ในปาเลสไตน์ อิสราเอลได้ประกาศยึดครองเวสต์แบงก์อย่างถึงที่สุดแล้ว และเดินหน้าสังหารทั้งใช้ลูกยาวโจมตีและบุกเข้าไปทำร้ายจับกุมชาวบ้านในเวสต์แบงก์ตลอดวัน เมินคำประณามและการต่อต้านจากรอบทิศ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าว อัลอาลัมนิวส์เน็ตเวิร์ก และ Palestine Chronicle และ Press ที วี รายงานว่า นับตั้งแต่ที่อิสราเอลประกาศความตั้งใจที่จะก้าวเข้าสู่สงครามฉนวนกาซาระยะที่สาม Resistance Palestine ก็เริ่มเปลี่ยนยุทธวิธีจากการป้องกันเป็นแนวรับ เป็นการโจมตี เป็นแนวรุก เมื่อวันพุธที่ผ่านมากลุ่มต่อต้านเปิดการโจมตีที่เด่นชัดที่สุด ซุ่มโจมตีด้วยระเบิดแสวงเครื่อง ไอ อี ดี โจมตีรถยนต์ของ ไอ โอ เอฟ ในย่านอัลไซตูน กาซาซิตี้ค่ะ ต่อมาซุ่มยิงฐาน ไอ โอ เอฟ สองนาย ในอาคารพักกำลังพลทางตอนใต้ของย่านอัลไซตูนเช่นกัน กองบัญชาการทหาร ไอ โอ เอฟ กำลังพยายามขยายกำลังไปที่เนตซาริม ทางตอนเหนือสู่ตาลอัลฮาวา และอัลไซตูน ความพยายามเหล่านี้ต้องปะทะและเผชิญหน้ากับการต่อต้านอย่างรุนแรง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ในกองพลทหารราบสำรองที่ ยี่สิบเก้า ของอิสราเอล โจมตีด้วยจรวดอีกหลายชุดไปที่กองกำลัง ไอ โอ เอฟ ล็อกเป้าไปที่กลุ่มกองกำลังยึดครองพื้นที่ในฉนวนกาซาตอนใต้ มีการใช้ปืนครกโจมตี ไอ โอ เอฟ แล้วก็โจมตีรถหุ้มเกราะที่กำลังเคลื่อนเข้าไปทางตะวันออกของคานยูนิส ใช้กระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งศูนย์เจ็ด มม ใกล้จุดผ่านแดนราฟา ตรงนั้นน่ะอิสราเอลปักธงแล้วนะคะ แล้วก็ขอยึดแม้ว่าอียิปต์จะคัดค้าน แต่ก็ไม่สนใจ ยังคงเอากำลังตรึงตรงนั้น อ้างว่ามีอุโมงค์ แต่ไม่พบอุโมงค์นะคะ ยังคงใช้วิธีจัดลูกยาวเสร็จเข้าไปจัดการ แต่พอเข้าไปพื้นที่ก็ปะทะ ช่วงนี้ Resistance Gaza ใช้วิธีเชิงรุก มีการเข้าปะทะประชิดตัวเพื่อต่อต้านการรุกราน กำลังดำเนินการอย่างดุเดือดนะคะ ที่ค่ายอัลฟาราอา ค่ายตุลคาเรม และค่ายเจนิน มีการโจมตีกองกำลัง ไอ โอ เอฟ และยานพาหนะของพวกเขาใช้ปืนกลใช้อุปกรณ์ระเบิด ตรงจุดโจมตีจนเกิดความเสียหายของฝั่ง ไอ โอ เอฟ นอกจากนี้กองกำลังฐานทั้งหมดของฝ่าย Resistance Palestine ทั่วทั้งเมืองเจนิน ได้เผชิญหน้ากับ ไอ โอ เอฟ ที่กำลังบุกเข้าโจมตีเมืองและค่ายผู้ลี้ภัย ใช้ทุกวิถีทางในการรุกคืบและโจมตี ส่งผลให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บ ไม่สามารถรู้ได้นะคะจำนวนเพราะรบกันนัวขนาดนี้ ไม่มีเวลาจะไปนั่งนับ มีการบุกปะทะกับ ไอ โอ เอฟ ที่ค่ายอัลฟารา โดยการยิงกระสุนและอุปกรณ์ระเบิดใส่ ทำลายพาหนะทางทหารเป็นจำนวนมาก และก็ ไอ โอ เอฟ มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากด้วย อันนี้เป็นฝั่งของ Resistance รายงาน เราไม่สามารถรอฟังจากฝั่งอิสราเอลนะคะ เพราะมีกฎห้ามเผยแพร่ มีการปะทะกันระหว่าง Resistance กับ ไอ โอ เอฟ ที่วงเวียนแห่งหนึ่ง โจมตีกองกำลังฐานราบ ไอ โอ เอฟ ต่อเนื่องจนเกิดความเสียหาย อันนี้สื่อของอิสราเอลออกมารายงานนะคะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา กองบัญชาการ ไอ ดี เอฟ ประกาศเอง บอกว่านักรบของเขาสองรายเสียชีวิตในฉนวนกาซา คนหนึ่งเสียชีวิตใกล้ด่านเนตซาริม ประจำการอยู่ในกองพันที่ หกสามหนึ่งศูนย์ กองพลน้อยที่ สิบหก นักรบอีกคนเสียชีวิตในฉนวนกาซาตอนใต้ เขาประจำการอยู่ในกองพันทหารราบนาฮาวที่ เก้าสามสอง คือไม่ทันได้ห้ามก็รีบรายงานนะคะ แต่เป็น ไวเน็ต เองก็แสดงว่าไฟเขียวให้รายงานได้ นี่คือการสู้รบที่ย่างเข้าวันที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันจะครบปีแล้ว การลุกขึ้นสู้ของปาเลสไตน์ในปฏิบัติการน้ำท่วมอัลอักซอ และการปราบปรามอย่างหนักของอิสราเอล ฝั่งอิสราเอลก็รายงานผลงาน ว่าได้สังหารชาวกาซาไปได้เท่าไหร่ ได้ขับไล่เจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ไปได้เท่าไหร่ บางรายก็สังหารนะคะ ไม่ใช่แค่ขับไล่ สังหารผู้สื่อข่าวมากมายได้เท่าไหร่ รายงานอย่างไม่ยี่หระใครทั้งสิ้น ทางฝ่ายกลุ่มต่อต้านก็เปิดเผยผลการตอบโต้ วันนี้จากตั้งรับเป็นรุกในภาคพื้นดิน สื่ออิสราเอลยังต้องเริ่มเปิดตัวเลขการสูญเสียของ ไอ โอ เอฟ เป็นระยะนะคะ แต่ก็ทำได้แค่ต้องขออนุญาตเป็นกรณี ไม่สามารถรายงานได้อย่างอิสระ วันนี้การยึดครองเวสต์แบงก์ของอิสราเอลเป็นไปอย่างฮึกเหิมมาก เพราะมั่นใจว่าใครก็ทำอะไรไม่ได้ ประธานาธิบดีปาเลสไตน์สังกัดกลุ่มฟาตา เคยเป็นฝ่ายที่ประนีประนอมยอมอิสราเอลมาโดยตลอด ตอนนี้จะขอเข้าพื้นที่ก็ถูกกีดกันนะคะ ไม่อนุญาต ไปขอร้อง ยู เอ อี ไปขอร้องให้ใคร ก็ไม่มีใครช่วยได้ เมื่ออิสราเอลไม่ยอม แต่เข้ามาแล้วจะช่วยอะไรได้ ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ปฏิบัติการกวาดล้างยึดครอง จะดำเนินต่อไป จนสุดทางแผนใหญ่ของพวกเขา ตอนนี้ที่ยังไม่สำเร็จ ก็เพราะมีกลุ่มต่อต้านภายในปาเลสไตน์ และพันธมิตร Resistance รอบบ้าน ยันอยู่เท่านั้นเอง สหรัฐถึงขนาดนี้ก็ยังเหนียม ไม่กล้ายกพลขึ้นบก รออยู่ตั้งครึ่งแสนที่ภาคท้องทะเลมหาสมุทร อยู่ที่เรือบรรทุกเครื่องบิน เรือพิฆาตเหล่านี้เป็นต้น แล้วก็ทุกวันเลยชี้เป้าไปที่อิหร่านไม่หยุด เมื่ออิหร่านไม่เล่นตามเกม ก็ไม่กล้ายกพลขึ้นบกค่ะ แต่นั่นส่งสัญญาณว่าไฟเขียวอิสราเอลทำอะไรก็ได้ สหรัฐพร้อมแล้วที่จะ back up เยเมนเปิดทางตะวันตกลากเรือบรรทุกน้ำมันจมทะเลแดง แนวรบทางทะเลยังคงคุโชนนะคะ ด้วยความเข้มแข็งของเยเมน แม้สามอจะข่มขู่รุกรานด้วยการส่งบินรบโจมตีเมืองสำคัญของซานา ก็ไม่อาจกดข่มบังคับให้เยเมนต้องยอมจำนนได้ ล่าสุดผลงานจมเรือสามอที่ละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของยาฟ แม้เรือรบสหรัฐเต็มท้องน้ำก็ทำให้ต้องมาขออนุญาตไปลากเรือกลับ ทำเอาตะวันตกเวอร์ไม่น้อยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวซาบา อัลมายาดีนและเพรสทีวีรายงานว่า เยเมนจะอนุญาตให้ตะวันตกลากเรือบรรทุกน้ำมันโซยูเนียนที่กำลังเผาไหม้อยู่ในทะเลแดง กำลังตกอยู่ในอันตรายใกล้จมแล้ว นี่มันก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ไม่มีใครกล้ามาช่วย ขนาดไหนล่ะ หลังจากยาฟโจมตีเรือเหล่านี้ เนื่องจากละเมิดมาตรการคว่ำบาตรต่อระบอบอิสราเอล นั่นก็คือได้รายงานไปนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาที่ผ่านมานี้เอง เอ่อ เยเมนหรือยาฟเนี่ยโจมตีไปสองลำ ที่ทะเลแดงและอ่าวเอเดน แต่อ่าวเอเดนเนี่ยแค่บาดบาดเจ็บคือเสียหายเล็กน้อยก็ถูกขับไล่ต้องหันหัวเรือกลับ แต่เรือลำนี้เข้ามาในทะเลแดงแล้วผ่านบับอัลมันเดบด้วย เลยไม่รอดค่ะ เจอทั้งขีปนาวุธและโดรน หัวหน้าคณะเจรจาของซานาและโฆษกของกลุ่มอันชาอัลลอฮ์แห่งเยเมน คือโมฮัมหมัดอับดุลสลาม เขากล่าวว่ารัฐบาลเยเมนอนุญาตให้ลากเรือโซยูเนียนออกจากทะเลแดงได้ รัฐบาลซานาเปิดเผยว่าได้ตอบรับการเรียกร้องจากฝ่ายต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะจากยุโรป และยินดีอนุญาตให้ลากเรือบรรทุกน้ำมันดิบที่ถูกเผาไหม้อยู่ในทะเลแดงให้ออกไปจากทะเลแดงได้ อับดุลสลามเน้นย้ำว่าการโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเยเมน ที่ประกาศแล้วก็จะทำจริงในการโจมตีเรือใดๆก็ตาม ที่ละเมิดข้อห้ามในการเดินเรือสำหรับเรือและบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลไม่ว่าเที่ยวไปหรือเที่ยวกลับ ใครก็ตามบ่ายหน้าไปสู่ท่าเรืออิสราเอล ถือว่าละเมิดการคว่ำบาตรก็จะถูกโจมตี เยเมนได้ดำเนินการเพื่อกดดันกองกำลังยึดครองของอิสราเอลให้ยุติการรุกราน ต่อปาเลสไตน์และการล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซา รวมทั้ง ให้ยกเลิกการปิดล้อมดินแดนปาเลสไตน์ด้วย กองทัพเยเมนได้จมเรือสินค้าอย่างน้อยสองลำ ที่ละเมิดข้อตกลงคว่ำบาตรและสร้างความเสียหายให้อีกอย่างน้อย สามสิบ ลำมาแล้ว ตั้งแต่เปิดปฏิบัติการเมื่อปีที่แล้วนะคะ พร้อมกันกับ ปฏิบัติการของฉนวนกาซา Resistance Palestine มาถึงวันนี้ก็เกือบปีแล้ว นอกจากนี้กองทัพเยเมนยังได้ยึดเรือบรรทุกรถบรรทุก Roll on Roll off ชื่อ Galaxy Leader ของอิสราเอลเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ ฮือฮามาก ยึดเลยเอามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่อนุญาตให้ลูกเรือกลับบ้านได้ เยเมนมีความแน่วแน่ในการสนับสนุนปาเลสไตน์ ไม่ว่าจะเกิดการรุกรานดินแดนของตนหลายครั้งก็ตาม คนที่รุกรานนี้ก็คือสามอ อเมริกาอังกฤษและอิสราเอลนั่นเอง พลเอกโมฮัมหมัด นาเซอร์ อัลอาติฟี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซานา เน้นย้ำว่าระบอบปกครองอิสราเอลจะไม่พบอะไรเลย นอกจากความแข็งแกร่งและความรุนแรง และจะต้องจ่ายราคาที่แพงมากสำหรับการก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์และรุกรานซานา นี่รัฐมนตรีกลาโหมนะคะ พูดประกาศชัดเจน สำนักข่าวซาบาของเยเมน รายงานว่าคำปราศัยของอัลอาติฟีเกิดขึ้นหลังจากการประชุมทางทหารที่ขยายขอบเขต เขาเป็นประธานนะคะในการประชุมครั้งนั้น โดยมีเสนาธิการทหารสูงสุดและรองเสนาธิการ ตลอดจนผู้บัญชาการกองกำลังทหารและภูมิภาค และเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายนายในกองทัพอากาศเยเมนเข้าร่วม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังออกมายืนยันนะคะว่ากองทัพเยเมนได้รับคำสั่งที่เข้มงวด ในการกำหนดวิธีการที่เหมาะสม และมีประสิทธิผลในการรับมือกับความท้าทายที่กองกำลังยึดครองอิสราเอลสร้างให้กับเยเมนและภูมิภาคตะวันออกกลาง กองกำลังขีปนาวุธ กองกำลังโดรน กองกำลังทางทะเลของเยเมน ล้วนมีความสามารถและศักยภาพในการล็อกเป้าหมายอย่างแม่นยำและปฏิบัติการโจมตีได้อย่างถูกต้อง รัฐมนตรียืนยันนะคะ เขากล่าวปฏิญาณอีกนะคะว่า คือการให้คำมั่นในฐานะนายทหารนั่นเอง การตอบสนองของฝ่ายอักษะต่อต้าน ต่ออาชญากรรมที่อิสราเอลยึดครองกระทำต่อปาเลสไตน์ และกระทำต่อ ซานา กำลังจะมาถึง และจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาย้ำถึงการตอบสนองเชิงยุทธศาสตร์และเด็ดขาด และสรุปด้วยการสังเกตว่า การเสริมกำลังทหารของสหรัฐในภูมิภาคเพื่อปกป้องอิสราเอลนั้นไม่มีความหมายเลยสำหรับยาฟและเน้นย้ำว่าอิสราเอลจะเผชิญกับความล้มเหลวอย่างหายนะในที่สุด เยเมนได้ประกาศตอบโต้อิสราเอลนะคะพร้อมยกย่องปฏิบัติการของกลุ่มฮิซบุลลอฮ์แห่งเลบานอน คณะการเมืองของอันชาอัลลอฮ์ของเยเมนกล่าวแสดงความยินดีกับกลุ่มฮิซบุลลอฮ์เลขาธิการกลุ่มซัยยิดฮัสซัน นาสรุลลอฮ์สำหรับการโจมตีครั้งสำคัญของกลุ่มต่อต้านต่อการยึดครองอิสราเอลในตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อิสราเอลบอกว่าปราบได้แต่ห้ามถ่ายภาพห้ามเผยแพร่ผลการโจมตีที่ตัวเองคือไม่มีภาพที่บอกว่าโจมตีทำลายศูนย์ทหารกองทหารของฮิซบุลลอฮ์สองร้อยเจ็ดสิบแห่งอะไรเหล่านี้ แล้วก็ไม่ให้สื่ออิสราเอลเผยแพร่ผลการที่ฮิซบุลลอฮ์โจมตีด้วย เยเมนสนับสนุนวีรบุรุษแห่งการต่อต้านอิสลาม ทั้งยังชื่นชม เลบานอน ชื่นชมปาเลสไตน์ ยกย่องการกระทำทั้งหมดในการตอบโต้การยึดครองที่ผิดกฎหมายของอิสราเอลสรุปกลาโหมเยเมนตอกย้ำอีกนะคะว่าการตอบโต้ของเยเมนกำลังจะมาถึงอย่างแน่นอน วันคืนแห่งสนามรบ จะพิสูจน์คำพูดนี้ความเด็ดเดี่ยวของเยเมนไม่ได้จำกัดอยู่แต่กับกลุ่มอันชาอัลลอฮ์หรือกลุ่มฮูตีนะคะทุกองค์คาพยพของเยเมนทั้งกองทัพทั้งประชาชนล้วนแสดงจุดยืนพร้อมลุยศึกรุกรานอย่างไม่หวั่นไหวสัปดาห์นี้ ประชาชนเยเมนก็ยังคงออกมาชุมนุมต่อต้านสามอที่เมืองหลวงซานาอย่างต่อเนื่อง แม้สหรัฐอังกฤษจะโจมตีทางอากาศต่อเมืองท่าสำคัญของเยเมนเมินกระแสการประณามและการคัดค้านจากนานาชาติกึกก้อง เยเมน ยังไม่เปลี่ยนแปลงจุดยืนค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติและประชาชนไทยอย่างถึงที่สุดขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์หมายเลขบัญชี สาม ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด เก้า แปด สี่ แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ บินขับไล่สหรัฐถูกสอยร่วงที่ตะวันออกซีเรีย ท่ามกลางสนามรบในศึกล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลต่อปาเลสไตน์ ซีเรียประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่เคยมีความสงบสุขเลย ถูกล่วงละเมิดน่านฟ้า ถูกโจมตีในชนบท โดยบินรบของสหรัฐอ้างโจมตีกลุ่ม ไอ เอส เสมอ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักข่าวซานาของซีเรียเปิดเผยว่ามีรายงานเกี่ยวกับเครื่องบินรบที่ไม่ปรากฏชื่อลำหนึ่งตกในพื้นที่อิสลาอัลโบริลพื้นที่ชนบทในเมืองเดียเอสโซ ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลซีเรีย แหล่งข่าวท้องถิ่นออกมาระบุนะคะว่าเครื่องบินลำนี้ มุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งของพันธมิตรปราบ ไอ เอส ในพื้นที่อัลมูฮัสซันซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของเมืองเดียเอสเซอร์ก่อนที่จะตก พันธมิตรหรือหน่วยอาสาปราบ ไอ เอส นี้เป็นแนวร่วมของรัฐบาลซีเรียนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อิสลาอัลโบริลเครื่องบินรบลำนั้นตกหลังจากทำการโจมตีทางอากาศในตำแหน่งที่กองกำลังพันธมิตรของกองทัพซีเรียที่ยึดครองในภูมิภาคอัลมุฮัสซันชาเป็นการระบุตัวตนที่ชัดเจนของเครื่องบินและความเกี่ยวข้องกับกองกำลัง อันนี้ยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดนะคะเพราะไม่มีใครมา อ้างความรับผิดชอบขณะนี้ไม่มีคนอ้างความรับผิดชอบแต่ซากเครื่องบินน่ะมันเห็นชัดแหล่งข่าวในท้องถิ่นก็เอามาเปิดเผยในสื่อโซเชียลมีเดียสะพัดเลย มีรายงานว่ากองทัพซีเรียได้ควบคุมจุดเกิดเหตุแล้วและกำลังสืบสวนอย่างต่อเนื่องว่าเป็นไงมาไงและทำการระบุที่มาของภารกิจของเครื่องบินรบลำนี้ว่ามาทำอะไรในเขตชนบทของซีเรีย อีกด้านหนึ่งผู้แทนซีเรียอันนี้เป็นบทบาทในทางการเมืองนะคะ ผู้แทนซีเรียถาวรประจำสหประชาชาติดอกเตอร์อัลฮากัมดันดี ได้กล่าวในที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี เตือนถึงการก่ออาชญากรรมและการโจมตีในภูมิภาคที่เพิ่มขึ้นของกลุ่มยึดครองอิสราเอล บอกว่าสิ่งนี้อาจจุดชนวนสงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลาง อิสราเอลก็ยังคงยึดครองและก่ออาชญากรรมล้างเผ่าพันธุ์ต่อชาวปาเลสไตน์ที่สำคัญยังโจมตีต่อเนื่องในหลายประเทศรวมทั้งโจมตีซีเรียด้วยเขากล่าวระหว่างการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาตินะคะเกี่ยวกับกิจการทางการเมืองและมนุษยธรรมในซีเรียเป็นช่วงเวลาแห่งการ พูดคุยเกี่ยวกับกรณีสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วย ดันดีกล่าวเสริมอีกว่าซีเรียขอยืนยันสิทธิตามกฎหมายในการกู้คืนที่ราบสูงโกลันที่ถูกอิสราเอลยึดครอง ต้องการคืนมาทั้งหมด มันเป็นสิทธิอธิปไตยที่แน่นอน จะไม่มีการยอมต่อรองหรือกดดัน และมันจะไม่หมดอายุลงตามอายุความ สิทธิดังกล่าวได้รับการรับประกันโดยกฎหมายระหว่างประเทศ และมติที่เกี่ยวข้องของสหประชาชาติ โดยเฉพาะมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สี่เก้าเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด สิ่งที่เพิ่มอันตรายในภูมิภาคนี้ที่จะต้องเผชิญก็คือ การที่ประเทศตะวันตกบางประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา อ้างว่ามีความกังวลเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน ได้ระดมกองเรือกองทัพเพื่อสนับสนุนกลุ่มอาชญากรที่ยึดครองโดยอิสราเอลทำการก่ออาชญากรรม ทำการสังหารหมู่และโจมตีชาวปาเลสไตน์ แทนที่จะทำหน้าที่สมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี สนับสนุนการปฏิบัติตามพันธกรณี และรักษาสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศตามกฎบัตรสหประชาชาติ เชงยับเลยนะคะ เชงสหรัฐเต็มๆ ดันดียังกล่าวเสริมว่าซีเรียเน้นย้ำว่าทางออกทางการเมืองในซีเรีย ต้องยุติการปรากฏตัวอย่างผิดกฎหมายของกองกำลังสหรัฐ หยุดการปล้นสะดม ความมั่นคงของชาติซีเรีย หยุดการสนับสนุนการก่อการร้าย และกองกำลังกึ่งทหารตัวแทนที่ไม่ลังเลเลย ที่จะเปิดฉากโจมตีทางอาญากับผู้บริสุทธิ์ประชาชนชาวซีเรียที่กำลังปกป้องครอบครัว ปกป้องหมู่บ้านตัวเองและทรัพย์สินของพวกเขา ที่เดียอาโซ ฮาสกาและกามิชลี นอกจากนี้หมู่บ้านอื่นๆก็โดนเหมือนกัน ในภาคตะวันออกและตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ทางนี้ก็ได้รับการสนับสนุนโดยตรงอย่างเปิดเผยด้วย จากกองกำลังของสหรัฐที่ปรากฏตัวอย่างผิดกฎหมาย ในพื้นที่บางส่วนของดินแดนซีเรีย ซีเรียดิ้นรนเรื่องนี้นะคะ เรียกร้องขอความเป็นธรรมเรื่องนี้มายาวนานนับทศวรรษเลย แต่ก็ไม่สามารถผลักดันให้กองกำลังสหรัฐที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ให้ออกไปจากประเทศตัวเองได้ กรณีล่าสุด เกิดเหตุเครื่องบินขับไล่ทั้งสันนิษฐานว่าเป็นของสหรัฐตกในเขตชนบทของซีเรีย ก็เกิดจากการเคลื่อนไหวเหนือน่านฟ้าซีเรียอย่างผิดกฎหมาย มุ่งเป้าไปยังกลุ่มกองกำลังของรัฐบาลซีเรียที่มีบทบาทปราบ ไอ เอส อย่างต่อเนื่องนะคะ มันทำให้เกิดคำถามที่ชัดเจนถึงบทบาทที่แท้จริงของสหรัฐ ที่อ้างว่ายังคงอยู่ในแผ่นดินซีเรียอิรัก เพื่อปราบปรามกลุ่มก่อการร้าย แต่พฤติกรรมมันย้อนแย้งนะคะ นอกจากนี้ อามีซาอิด อิวานีเอกอัครราชทูตถาวรของอิหร่านประจำสหประชาชาติ ได้ประกาศในการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ เกี่ยวกับประเด็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าสหรัฐควรยกเลิกการคว่ำบาตรต่อซีเรีย การกระทำนะเป็นการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวอย่างไร้มนุษยธรรม เป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมาย และละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติด้วย เป็นการสร้างปัญหาไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ในซีเรียดีขึ้นเลย อามีซาอิด อิวานีเน้นย้ำว่า สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน เรียกร้องอีกครั้งว่าการคว่ำบาตรเหล่านี้จะต้องถูกยกเลิกโดยทันที อีกเสียงหนึ่งนะคะ ใน ยู เอ็น เอส ซี สื่อทาสอ้างคำพูดของดมิทรี โปยันสกี้ รองผู้แทนรัสเซียประจำสหประชาชาตินะคะ กล่าวในที่ประชุม ยู เอ็น เอส ซี เมื่อวันพุธเหมือนกัน เขาย้ำว่าต้องยุติการแสดงกำลังทหารต่างชาติ ซึ่งยังคงละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของสาธารณรัฐอาหรับซีเรีย เขาย้ำว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการรักษาเสถียรภาพในระยะยาวของประเทศซีเรีย ทูตของรัสเซีย พูดชัดนะคะ บอกว่า เราขอเรียกร้องให้ยุติการโจมตีทางอากาศต่อดินแดนซีเรีย อย่างไม่มีเงื่อนไข หากไม่ทำเช่นนั้น ความพยายามทั้งหมดในการยุติความขัดแย้งทางการเมือง ก็จะไร้ค่าล้มเหลว และการหารือของเราในคณะมนตรีความมั่นคง ก็จะดำเนินต่อไปแบบวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา ที่จริงก็ซ้ำมาเป็นสิบปีแล้วนะคะ เขายังกล่าวอีกว่า กุญแจสำคัญในการสร้างสันติภาพและความมั่นคงในซีเรีย และประเทศรอบๆ คือความเต็มใจของชาติตะวันตก ที่จะละทิ้งทัศนคติต่อต้านดามัสกัสที่แข็งกร้าว และสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นปกติ เท่าเทียม และเคารพซึ่งกันและกันกับสาธารณรัฐอาหรับซีเรียนั่นเอง คือสหรัฐยังคงแข็งกร้าว และ คว่ำบาตรฝ่ายเดียว แต่ก็ยังลุกล้ำละเมิดน่านฟ้าซีเรีย ทีๆบ่อยๆนะคะ โดยที่ไม่มีใครทำอะไรได้ ไม่ว่าการคัดค้านการเรียกร้องของซีเรีย รัสเซียอิหร่าน มันจะได้ผลทำให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอส ซี มีมติอะไรที่มีนัยสำคัญของการเปลี่ยนแปลงต่อซีเรียหรือไม่ก็ตาม แต่มันก็ตอกย้ำข้อเท็จจริงที่ว่านะคะ สหรัฐดื้อดึง ยังคงดำรงอยู่ในแผ่นดินของซีเรียอย่างผิดกฎหมาย และเป็นเรื่องที่ไม่เต็มใจของเจ้าของบ้าน โอกาสที่จะเกิดการปะทะกันระหว่างผู้รุกรานกับเจ้าของบ้านที่แท้จริง มันก็มีความเป็นไปได้ เมื่อใดก็ตามที่จังหวะเวลาเหมาะสมค่ะ